สวัสดียามบ่ายค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มีงานที่สวยมาให้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกค่ะ งดงามมากๆ เป็นงานชั้นครูนะคะ มีเชิงบนเชิงล่าง แล้วมีหน้านางชายขลุ่ยด้วย เป็นงานหกตะกอทอยกดอกลูกแก้ว เรียกว่าลายตะขอกลับสวยมากๆค่ะ อ่า ส่วนเครือนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม เจอแดดก็จะมีความงดงาม ถ้าอยู่ในร่มก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะคลาสสิกมากๆค่ะ เป็นงานที่สวยมากๆ ไม่ค่อยมีนะคะสำหรับ เครือสีน้ำเงิน เป็นงานมาใหม่นะคะ ใครยังไม่มีก็สามารถทักทายมาได้ งานชิ้นนี้ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ เป็นงานชั้นครูพูดคุยกันได้ค่ะ งานสวยจริงๆ งานชั้นครูนั้นก็จะไม่ธรรมดานะคะ มีความประณีตแล้วก็งดงามมากๆเลยนะคะ สนใจก็สอบถามได้ ทักทายมาได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ถามมาได้นะคะวันนี้สายก็นุ่งแบบง่ายๆ วิธีนุ่งแบบป้ายนะคะสำหรับผ้าถุงที่ไม่ยาวจนเกินไป สามารถนุ่งง่ายๆค่ะ โดยการที่ใช้ผ้าไหมนั้นเหมือนที่สายนุ่งก็อธิบายไม่ถูกเช่นกัน นุ่งแบบนี้นะคะ พันไปข้างหลังแล้วก็ใช้ผ้าที่เหลือนั้นก็พับเข้าหาตัวเอง จัดระเบียบให้สวยนะคะ แล้วก็มัดเอาหรือไม่ก็ใช้หัวรัดซิ่นก็ได้นะคะก็ดูแบบทำช้าๆก็ได้ค่ะ สายก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ก็ดูเอานะคะ ถ้าสนใจผ้าไหมก็ทักทายมาได้ งานสวยมากๆค่ะ เทคนิคการนุ่งผ้าไหมให้สวยนั้นเราจะต้องอ่าเก็บรายละเอียดรัดเข้าหาตัวเองให้ได้รูปทรงมากที่สุด ก็จะออกมาสวยนะคะ วิธีนุ่งที่ง่ายที่สุดค่ะ ก็ลองทำดูสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณอย่างมากๆค่ะ